สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะผู้ก็จะมารีวิวนะคะ คาเฟ่เบอร์หนึ่งในเรื่องมัทฉะของจังหวัดระยองนั่นก็คือ pada cafe ค่ะ
ขอบอกว่าสายมัทฉะเนี่ยไม่ควรพลาดกับร้านนี้เลยนะคะ เพราะเขาโดดเด่นในเรื่องมัทฉะมากๆเลยนะคะ เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ทางร้านนะคะมีบริการ Drive Thru ด้วยนะคะ สะดวกสุดๆค่ะสำหรับใครที่ขี้เกียจลงจากรถหรือป้องกันโควิดนะคะ ร้านนี้บริการส่งด้วยค่ะถึงรถเลยนะคะ สามารถโทรสั่งบาริสต้าได้ค่ะ เป็นสไตล์บาหลีนะคะ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีราคาเหมาะสมกับคุณภาพ มาถึงเมนูมัทฉะของเรานะคะ ซึ่งสายมัทฉะอย่างผู้เนี่ยชอบมากๆเลย ก็จะมีเลเวลให้เลือกนะคะ ด้วยกันสี่เลเวลด้วยกันนะคะ ผู้เลือกเลเวลสองค่ะ
นอกจากมัทฉะเขาก็ยังมีกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะเฮงหวยนี่สุดยอดมากค่ะ อร่อยเวอร์
เดินมาอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะพบกับปูแพนด้านี่ค่ะ น่ารักมากๆเลย เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะคะ ปูแพนด้าค่ะ
พอเราเดินผ่านตรงนี้ไปนะคะ จะเป็นโซนห้องแอร์ห้องนี้วันนี้ผู้เลือกนั่งห้องแอร์ห้องนี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกมุมโปรดของผู้เช่นกันค่ะ ซึ่งเป็น outdoor นะคะร่มรื่นมากๆเลย เราสามารถมานั่งจิบกาแฟตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ นี่นะคะก็จะมีปลา มีสะพาน แล้วก็โหบรรยากาศสุดๆ ร่มรื่นมากค่ะ
อันนี้นะคะก็เอาบรรยากาศครั้งแรกที่ผู้มาทานที่ร้านนี้นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ ก็ได้พาลูกๆมาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม นั่นก็คือมัทฉะเลเวลสองนะคะ ก็เฮงหวยที่ผู้บอกไปนะคะ เป็น signature ของที่นี่ แล้วก็มีเค้กก้อนนึงค่ะ อร่อยมากๆเลย อันนี้ก็เป็นรูปเซตล่าสุดที่ผู้ไปนะคะ แสงสวยมากๆเลยค่ะ ถ่ายรูปประมาณบ่ายโมงนะคะ ช่วงบ่ายๆเนี่ยแหละ แสงสวยมากๆเลย มุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านข้างค่ะ แล้วก็จะมีเป็นส่วนด้านหน้านะคะ เป็นมุมฮิตของทางร้านเลย เครื่องดื่มที่เราสั่งนะคะ ก็จะเป็น Dirty นะคะ ก็เป็นเค้กอัลมอนด์นะคะ บวกด้วยมัทฉะเลเวลสองเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีน้ำเสาวรสค่ะ โชคดีหน่อยนะคะ วันนี้ได้เจอปู่แพนด้าด้วยค่ะ มานั่งถ่ายรูปกับเราดูสิทำหน้าน่ารักเชียว แล้วเดี๋ยวเราจะลาคลิปนี้ไปด้วยเครื่องดื่มของทางร้าน pada cafe นะคะ ซึ่งเราได้ไปเอารูปภาพจากในเพจ Facebook ของ pada cafe นะคะ ผู้จะแปะ Facebook ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถไปชมเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของทางร้านค่ะ ร้านเปิด เก้าโมงถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ ทางร้านเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และมีบริการส่งผ่าน Grab ด้วยค่ะ พิกัดร้านนะคะ ตั้งอยู่บริเวณรีสอร์ทพันวาน่ารีสอร์ทเนินกลางซอย สี่ ตำบลตะพง อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ เพื่อนๆสามารถ search Google Map หรือมาตาม จี พี เอส ได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปรีวิวไลฟ์สไตล์หรือคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ฝากติดตามชมพู่ในช่อง HOPEFUL ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเตือนคลิปใหม่ๆของผู้ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย